เดี๋ยวหยุดพูดก่อน ไม่ต้องร้องแล้วลูก แป๊บเดียว โอ้เก่งโว้ยเป็นหนองแล้ว โอ้เก่งมากโอ้เก่ง งัดขึ้นแล้ว โอ้งวดนี้ปล่อยให้เป็นหนองเลย
ก็มันเก่งอยู่ก็ยังบอกว่าอ๋อมันล้างรถด้วยไง มันเล่นน้ำทุกวันอาทิตย์อยู่
ล้างรถใช่ไหม
อืมแต่มันชอบวักน้ำรถตีนเปียกให้เรา
เนี่ยเริ่มเป็นหนองแล้ว แต่ไม่แบบยังไม่เป็นมาก
อืม
ไม่ต้องกลัว
ก็มาหาพ่อบอกไปเลย ไปงัดกันซะเลย
เลย ไม่งั้นไม่ชวนพ่อเองมาด้วยอะ
เออบอกงัดเองแล้วพ่อมันนะ
เลย
เออ ไม่เอาบอกเห็นบอกเห็นคลิปเองแล้วกลัว
เก่งมากเลยโอม โอมไม่ร้องสักแอะหนึ่ง มีอยู่คนหนึ่งมาจากไหนวะ ลืมแล้ว
ไอเด็กอ้วนๆนั่นน่ะเลย
โอ้ พี่ได้ดูปะล่ะ
เออ
โอ้ยเก่งมากเลยโอมเสร็จแล้ว เอาเลย